สวัสดีครับทุกคน ทีมเกษตรบ้านเราวันนี้ขอนำทุกท่าน มารู้คุณสมบัติของขี้ตั๊กแตนนะครับ ขี้ตั๊กแตนนั้นสามารถนำไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ ต้นพืชต้นกล้าได้นะครับ หรือนำไปให้ปลากิน ไก่กิน หมูกิน และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น ผมทดลองหว่านให้กบกินนะครับ กบก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดู ว่ากบกินขี้ตั๊กแตนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปดูกันได้เลยครับผม เรามาดูอาหารเสริมนะครับผมให้กับกบ ก็คือขี้ตั๊กแตนนั่นเองนะครับ ครับผมก็จะทำการโปรย ขี้ตั๊กแตนไปให้กบนะครับผม ดูซิว่า เขาจะกินหรือเปล่าครับ กบนี้ก็เป็นกบรุ่นนะครับผม อ่าเริ่มมี งับกินงับกินแล้วครับ ขี้ตั๊กแตนกบอาจจะกินไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จะขอแนะนำ ให้หว่านหัวอาหารลงไปช่วยนะครับ ซึ่งในการกินของเขา อาจจะกินหัวอาหาร และเขาก็จะได้ กินขี้ตั๊กแตนไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมสำหรับให้ กบได้ฝึกกินขี้ตั๊กแตนด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะหว่าน หว่านลงมาด้วยเพื่อกระตุ้น ให้เขาฝึกให้เขาคุ้นเคย กินหัวอาหารแล้วก็เขาก็จะกินขี้ตั๊กแตนไปด้วยนะครับ หว่านปนไปเลยนะครับผม เมื่อค่ำเมื่อวานนี้ผมก็ลองหว่านขี้ตั๊กแตนไว้นะครับผม เขาก็ได้กินกัน ก็เกือบจะหมดนะครับ อาจจะมีหลงเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็สรุปแล้วว่าขี้ตั๊กแตนนั้น ก็จะเป็นอาหารเสริมสำหรับกบได้นะครับ ในยามค่ำคืนในยามช่วงที่เราไม่ได้หว่านหัวอาหารให้กับกบกินนะครับ เขาก็สามารถ กินขี้ตั๊กแตนได้นะครับ ดู มาดูฝั่งข้างล่างนะครับ หว่านขี้ตั๊กแตนลงไปเลย หว่านไปให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็โปรย อาหารเม็ดลอยลงไปนะครับ อาจจะเป็นอาหารปลาดุกอาหารกบก็แล้วแต่นะครับ อย่างฟาร์มผมก็ใช้อาหารปลาดุกนะครับ นี่ครับก็ ในการใช้ขี้ตั๊กแตนหว่านไปก่อน แล้วก็ใช้อาหารเม็ดลอยหว่านตามหลังนะครับ เพื่อที่จะทำให้ กบกระตุ้นกินทั้งหัวอาหาร และกินทั้งขี้ตั๊กแตนไปด้วยนะครับ หากเราฝึก ในการ ใช้ขี้ตั๊กแตนกับ หัวอาหารมาให้เขากินนะครับ เขาก็จะทำให้ความ คุ้นเคยสำหรับในการ กินอาหารทั้งสองอย่างไปพร้อมกันนะครับ ขี้ตั๊กแตนนั้นก็เป็นอาหารเสริมสำหรับ การเลี้ยงกบ ดี อีก ทางหนึ่งนะครับผม ลองฝึกแบบนี้ให้เขากินทุกวันทุกวันนะครับ เขาจะคุ้นเคยในการกินขี้ตั๊กแตนและอาหารกบไปพร้อมกัน ส่วนเรื่องโปรตีนเรื่องสารอาหาร ตรงนี้ ขี้ตั๊กแตน ก็จะมีโปรตีนนะครับผม แต่มากน้อยขนาดไหนนั้น ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ก็เป็นการลดต้นทุน สำหรับการให้อาหารกบนะครับ เราจึง ใช้อาหารเม็ดลอย เข้าไปเสริมเข้าไป ให้เขากินด้วยครับ เพื่อที่จะมีโปรตีนสำหรับกบให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วย วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอลาไปก่อนนะครับผม หากท่านใด สนใจคลิปในแนวนี้ช่วยกดติดตาม หรือช่วยแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ